หอมจ้ะ โรยมันลงไป พี่น้อง แซ่บ หอม สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง มากินอันข้าว หิวข้าว วันนี้ได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยค่ะ กินข้าวสวย จะงดข้าวเหนียวแล้วนะ มื้อนี้ได้ข้าวสวยพี่น้อง กินกับหยังน้อ กินกับอะไรเอ่ย พี่น้อง จวดลงไป เอาแบบง่ายๆ ว้าว เอาสองกระป๋องพี่น้อง ย้านบ่อิ่ม โอ้ นัว ปาด อันนี้คือได้หลายแท้ อร่อยมาก พี่น้อง สิเบี้ยวก็สิเอียงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ กินง่ายๆ บ่ต้องอิหยังมากมาย บีบบักนาวลงไป มักเปรี้ยวมักหยังก็ใส่โลดพี่น้อง ผงนัวนิดนึง จริงๆ มันนัวเลยเด้พี่น้อง แต่อยากใส่ <laughs> น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะ ขาดบ่ได้จ้ะ พริกป่น ใส่มันลงไปเลย เสร็จแล้วตามด้วยหอมจ้ะ โรยมันลงไป พี่น้อง นี่ มักแบบใดใส่แบบนั้นล่ะ กินจ้าบัดนี้ มากินพี่น้อง มา คนก่อน จักหน่อยก่อน เอาแบบง่ายๆ ได้นี่พี่น้อง กินง่าย อยู่ง่าย มา มื้อนี้กินข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้อง นี่ แซ่บ หอม ลูกโดด กินมันลงไปพี่น้อง แกะก่อนพี่น้อง มันกัดยาก ติดเหล็ก เนี่ย คำใหญ่ๆ หอมแขก กินกับอะไรก็อร่อย คิดหยังบ่ออกก็กินแนวง่ายๆ เนี่ยพี่น้อง บางครั้งกินอันนั้นแหละมันก็เบื่อเนาะ คำใหญ่ๆ ใส่พริก ปลากระป๋อง นานๆกินที แซ่บพี่น้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้อง อันนี้ กินหน่อยๆก็อิ่มแล้ว ข้าว เพื่อสุขภาพวันนี้นะ แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง บ่รู้จะบอกคำใด บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ